สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้พามาลุ้นปลาลอบคือเก่าแล้วครับ ว่าเขาจะหมานบ่ ใส่ไว้กะหลายอันเติบอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อัน ห้าอันทุกคน อาจจะได้บ่น้ำก็ลดหลาย น้ำก็ลดแห้งแห้งลอบบ่แม่นสิข้างโคกเบิดแล้วบ่ลอบก็ได้ อากาศก็ร้อนก็เลยมาเล่นน้ำซื่อๆนี่ละจะได้ปลาบ่บุ อากาศร้อนเลยลงมาเล่นน้ำ ขาได้แช่น้ำก็เย็นชื่นใจ รู้สึกว่าสบายขึ้นหลายอยู่ครับ เห็นว่าเขามาหว่านแหเขาก็มาหว่านเนาะดีกว่าอยู่บ้านซื่อๆ อากาศร้อนมามุดน้ำเล่นก็สบายเด้อนี่ ก็เห็นลงมาหลายคนอยู่ครับมื้อนี้ เห็นลงมากันหลายคนอยู่ ก็เจ้ามาหว่านแหหมานแหน่บ่บุลมแรงถ้าบ่มีลมก็เจ้าสิหมานดีอยู่ครับ ถ้าลมแรงๆยังสีส่วนมาก มันจะมองบ่เห็นตัวปลาเนาะอากาศมันร้อนแรงร้อนแฮง ทีนี้คล้ายๆกับว่าปลาเขาจะขาดออกซิเจนหรือจังใดเขาจะชอบมาอยู่ตามผิวน้ำนะไหม เขาจะชอบไปมาลอยอยู่ตามผิวน้ำเพราะว่าผมว่าอากาศมันร้อนเกินไปก็ชอบมาลอยอยู่ผิวน้ำเขาหาหว่านแหเขาก็หาเบิงถ้าลมแรงๆยังสี่นะมองในโทรศัพท์คือยังลมบ่แห้งได้ครับ ถ้าอยู่คือยังผมเนี่ยลมแรงแรงแต่ว่าฝนบ่เคยมีจักเถื่อ มีแต่ลมอย่างเดียวแห้งลมเท่าใดแห้งเฮ็ดให้อากาศแห้งแล้งเฮ็ดให้ดินแห้ง ต้นหญ้าต้นหยังตายหมดเลย บ้านผมฝนยังบ่เคยตกเลยนี่หลายเดือนแล้วทุกคน ยังบ่เคยตกเลยหลายเดือนแล้ว นี่มาลุ้นหลังแรกทุกคนนี่ถึงละ หลังแรกหลังแรก ว่าเขาจะหมานบ่ ปลาตัวใหญ่ๆก็เห็นบ่อนอยู่ตัวละหลายโลอยู่แต่อากาศมันร้อนโพด แต่คนหว่านแหเขาก็บ่ค่อยได้ดอกตัวใหญ่ๆนะเขาว่ามัน ชอบเฮ็ดให้แขขาดไปหมด เอากระสอบติดไว้ทุกคนเห็นบ่ โอ้ หญ้าดีดอยู่ทุกคน หญ้าดีดอยู่ว่าเขาจะติดบ่เอาหญ้าปกไว้เห็นบ่ หญ้าดีดออกอยู่ ว่าก็จะไม่เหลือป่าอยู่ปะ น้ำก็ลดแห้งขุดถ้าน้ำลดบ่แห้งเนี่ยคือจะ พอได้อยู่พอหมานเนี่ยอยู่ครับถ้าน้ำลดแห้งยังสีป่าก็บ่ค่อยติดปานใด พูดเห็นบ่ เสือกเขาฟงดงขึ้นมาอยู่ หญ้าก็ฟงดงออกไปจากสี่คิดว่าติดแน่นอนทุกคน แต่ว่าเขาจะอยู่บ่แค่นั้นล่ะ เบิ่งเด้อ เขาจะอยู่บ่ อุ้ย ตกใจทุกคน โอ้ยปลาตาย อุ้ย ปลาช่อนสองตัวทุกคนเห็นบ่ นี่ตัวนึงตายเลยตัวนึงยังบ่ตายทุกคนติดกบพร้อม ติดฮอดกบทุกคน นี่ถ้ากบกับปลาช่อนติดน้ำกันเป็นจังซี่ล่ะ ไอ้ปลาช่อนก็ชอบตายแล้วเขาเป็นจังใดบุนี่ปลาช่อนตายทุกคนนี่ตัวนึงนี่ตัวนึงก็เกือบตายเห็นบ่นี่ อุ้ย อุ้ย เห็นบ่ กบติดสองตัวทุกคนเห็นบ่นี่ตัวนึงตัวบักใหญ่เลยปลาช่อนติดสองตัวแต่ตัวนึงตายทุกคน นี่ถ้าปลาช่อนติดกับกบเท่าใดก็จะชอบตายอย่างสี่ทุกเทื่อเลยนี่กบติดสองตัวทุกคนนี่ตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยนี่ ตัวบักใหญ่ตัวบักเอฟเลยทุกคนนี่กบเห็นบ่มาติดหลอบลงได้คู่กับปลาช่อนปลาช่อนตายมาแรงแกงตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งยังรอดอยู่ครับ ผมขออนุญาตเอาปลาเก็บกันเด้อแป๊บหนึ่ง เบิ่งวิวทิวทัศน์ไปก่อนแป๊บ เก็บบ่โดนดอก นี่ แก้หมองใส่หลอบก่อนทุกคน อย่างโทรศัพท์ตกน้ำก็ได้ ผมขออนุญาตแก้ อันนี้ก่อนโอ้ ปลาช่อนสองตัวแต่ว่าตัวหนึ่งตายเลย หลายเทื่อแล้วผมได้แบบนี้ทุกคน เห็นว่ากบว่าให้เบิ่งกบก่อนเห็นบ่นี่ กบก็ได้ทุกคนเห็นบ่จมูกเขากระโดดหลายจมูกเขาซ้ำหมดขนาดกบยังกระดูกซ้ำไอ้จมูกเขาซ้ำหมดเลยทุกคน ปลาคอตายเลยตัวหนึ่ง ถือว่าหมานทุกคนหลังแรกถือว่าหมานอยู่ครับ ถือว่าหมานอยู่หุ่นกบมาติดแต่ยังได้สองตัว ละเงิดหลาย มาจังไดมาเป็นคู่ ขออนุญาตเอาปลาเก็บก่อนแป๊บนึง สองตัวเอ้ยปลาช่อนสองตัวตายตัวหนึ่ง ติดกับกบกับแนวนี่แหละอู้กบกับตัวบักเอฟเลยทุกคนเห็นว่าสองตัวตัวบักใหญ่เลย มาจังได ปลาช่อนสองตัว กบ อุ้ย เรียบร้อยทุกคนหมานละหมานละหลังแรกก็ฟุกไปเลย รอลุ่นเหลืออีก4 อันครับ รุ่น ขออนุญาตผูกรอบก่อนแป๊บนึง เทื่อหลังเสได็มาลุ่นใหม่ มีคนมาเล่นน้ำน้ำทุกคน เสียงเขาเว้ากันมาลงมาเลงเขามีเว้าภาษาไทยกลางน้ำ มีคนภาคกลางมาเล่นบ่ มีทั้งเสียงผู้ชายเสียงผู้หญิงเลย เขามาเล่นน้ำกันทุกคน อากาศร้อนๆ เขาคงมาจากกรุงเทพละ มาหาญาติพี่น้องเขานั่นละ เขาเลยมาเล่นน้ำกัน เล่นข้างๆตะลิ่งมั้งเล่นน้ำลึกบ่ได้หรอกเพราะว่าน้ำยังเหลือหลายฮะ ขออนุญาตใส่รอบกันเด้อ ขออนุญาตใส่รอบกันครับ เพื่อหลังจะได้มาลุ้นใหม่อีกเพื่อมีปลามาติด เรือก็จะลอยหนีอย่างเดียวเรือก็ได้ ใส่เรียบร้อยแล้วครับ รุ่นอันหลังรุ่นอันหลังว่าเขาจะหมานบ่เหลือสี่อัน โอ้ยหมานบ่มื้อนี้ คนหว่านแหเขาก็หว่านอยู่ครับมื้อนี้มันว่าบ่หมานแล้วแต่มื้อนี้ลมแฮง ถ้ามื้อใดบ่มีลมก็เจ้าหมานนี่ครับ ทางเทื่อพุกๆนี่ได้เป็น10 โลก็มี20 โลก็มีบางคน50 โลก็มีแล้วแต่ มื้อบ่ได้ก็บ่ได้จังซี่ล่ะ อันแรกหมานอยู่ครับ ได้ปลาคอสองตัว กบอีกสองตัวกบก็ตัวใหญ่เติบอยู่ทุกคน จักมาเข่ารอบแนวใดวะปลาช่อนจะตายมาเล่นแกงเลยตัวหนึ่ง แต่ปลาช่อนกับกบเขาไปอยู่น้ำกันเท่าไรจะ ปลาช่อนจะตายทันทีเลย จักเป็นแนวได้บ่เข้าใจคือกัน อันนี้ก็ตายไว้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งหลอดอยู่ เหลืออีกสี่อันรุ่นน้ำกันครับ จักสี่ละวิถีชีวิตคนบ้านนอกเนาะก็จักจะไปใส่ อากาศร้อนๆก็ลงมาเล่นน้ำจังสี่ละดีติ ก็เป็นคือทุกปีนี่ ทุกปีน้ำจะลดหลายคนต่างถิ่นมาหลายหลายมางมหอยงมหยัง มางมหมักหอย ปีนี้ไอ้น้ำลดบ่หลายก็เลย คนต่างถิ่นก็เลยบ่มากัน อันนี้รอบใหญ่เพื่อนบ้านมันทุกคนเห็นบ่นี่ รอบใหญ่เพื่อนบ้านเพิ่นนี่ เพิ่นใส่ถิ่มไว้แต่ เดือนใดบ่เห็นเจ้าของเพิ่นมายามจักเทื่อจักเพิ่นมายามจักโมงจักยามบ่ยังบ่เห็นมาจักเทื่อเลย ยังบ่เห็นมายามจักเทื่อ อาจสิหมานแหน่อยู่ก็บ่จัก คุณ ปลาตายก็มีติดโดนโพดเจ้าของบ่มาเบิ่งจักเทื่อ เหลืออีกสี่อันทุกคนว่าเขาจะหมานบ่ รุ่นน้ำกัน เอาเพิ่นมาวานแหก็นั่งพักเมื่อย อากาศร้อนๆก็นั่งพักเมื่อย สี่ละหาปูหาปลาเนาะอยู่บ้านเจ้าของบ่ได้ไป รับจ้างเขาอยู่บ้านนอกก็ว่างๆกลับมานี่แล้วหาปูหาปลาไป ก็บ่มีไผมาบังคับอีหยังเนาะ คันเฮาก็อยู่ไปพอ คือจังผมละอากาศร้อนๆผมก็ลงมานี่ละ ลงมาหาปูหาปลามาลุ่นปลาลอบ ทางเครือก็ลงมาเรื่อยอยู่แต่ผมบ่ได้ค่อยได้ทายเนาะ หาลงมือก็ทายหาลงมือก็บ่ได้ทาย รุ่นหลังที่สองครับเหลือสี่อัน ใส่ไว้ติดๆกันนี่ละ
บ่ไปถอดตัวไหนใส่ถอดตัวไหน อยากเจ้าบ่ ก็ถอดแล้วเนาะ ก็ถอดที่นี่นะมันบ่อยากมัน
ใส่ไว้ติดกัน
อยากมันบ่พันประเทศแต่สิอยาก
ไปเลยเด้อ
แล้วนี่ฮะผมพายมามันต่ำๆใส่ข่อยสิบ่มาบ่ สิบ่จังอยู่ ลงไปกินน้ำ ลงไปกินน้ำแล้ว แข็งหิวน้ำ ลงไปกินน้ำ
โอ้ยอันนี้ว่าติดเลยครับเงียบจีซีอยู่ เอาปลาหญ้าปกไว้กับบ่ฟงดงออกมาเลยถ้าปลาเขาติดนี่หญ้าปกไว้นี่เขาดีดออกมาเลยเด้
ต่ำเนื้อ
หญ้าเขาจะดีดออกมาฟงดงเลยล่ะ อันนี้บ่มีเลย บ่ติดหยังเลย
ล่างหินก็คือได้ว่า
บ่หมานเลย นี่อีกอันนึงทุกคนใส่ไว้ที่กันนั่นละ โอ้ยคือกันทุกคน ไอ้สอง สามอันรุ่นเหลืออีกสองอันสุดท้าย
เด็กตัวไอ้
ได้บางหันได้ปลาคอสองตัวกบอีกสองตัวยังมาติดอยู่น้ำกันยังใดบุ แต่ว่า
ฮะ เข็มนี่ครับเข็ม นี่เข็ม
ปลาคอตายเสยวันนี้นะ
นี่โหลดครับ เดี๋ยวโหลดแป๊บเดียวนั่นแหละครับไม่ได้ยากครับ
อุ้ย ลมพัดมาจังใดเนาะ ดีก็ยันลงมาหาปลาเนาะ
ฮะ
ก็ยันลงมาหาปูหาปลาว่าละบ้านเฮาฮ้อนก็จักสิไปไสเนาะ
บ่ลงน้ำมันก็สิไปไสแล้วไหน ฮ้อนก็ดอเนาะ
แม่นอยู่ ได้มา
ขายังแล้วมองมันเย็นเนาะ
ขาจุ่มน้ำมันก็มีแห้งนี่เนาะ
ว่าแล้วเดี๋ยว ทางไว้เลย เอาไว้ก่อน
มันคือไปจังซั่น
ลมมัน
ลมพัดไปจังซั่นเนาะทีนี้ อู้ปลาน้ำ
ขาเอ้ยมีพายปลาคือเดียววะ เอ๊ะตัวไหนแบบ นี่เบ็ดอยู่ในลำโพง นี่ว่าไหน
อุ้ย
ทำไมมัน100%เหรอครับ ตอนเราว่ารถก็รถเรื่อยรถเรื่อยอยู่60กว่าที่ออกมาตามมาอีก เอาแบบไม่ต้องใส่ตัวนี้เลยนะครับ เอาแบบใส่เลยนะ โอ้โหต้องมาทานต้องมาต้องพาเดี๋ยวใส่
เหลือสองอันทุกคน อีกสองอันอีกสองอัน ว่าจะมันบ่ สองอันสุดท้าย
ใช่
ฮะ ข้างโคกเห็นเพิ่น ปลาหยังปลาโดติ ว้าย มันคือบ่มาเข้ารอบซั่น
ขาสั่นก็โตพี่น้อง มาขอให้ได้แท่งนี่ก็คือยังไงวะ ถือว่าถือซะขอให้ได้แท่งนะ
เออมันสิหมานอยู่หรอว่าไอ้แทงมันก็สิถือคือเก่า
แต่บอก
อันที่สามละ
ต้องมาถูกซอยหาเที่ยว
อันที่สามอันที่สาม
The Bluetooth device is ready to pair.
อันนี้ผาดีดอยู่ทุกคน ผาดีดอยู่ผาดีดอยู่จะมีปลาติดบ่ ปลาดีดอยู่
อยากยก
เออเห็นบ่ ปลาดีดอยู่ครับ เบิ่งกันรอบเกือบข้างโคกบ่ติดบ่ติดบ่ เห็นบ่เกือบข้างโคกละ เออติดอยู่ ใหญ่อยู่ทุกคน เห็นบ่ มันกระโดดหลายนี่จนอันนี้หมดเลย
ปากเว้ย
เออจะที่ละครับปลาติดรอบเห็นบ่พุ่น ปากเวอร์เบิดเลยขออนุญาตเอาปลาเก็บกันนะครับ
ย่าง เที่ยง ก่อนแบบนี้
มันตั้งจันเลย
ครับตั้งยังไงก็ได้ครับมันไม่ได้ใช่ปัญหาครับ
นี่แล้วผัดเตข้างล่าง ผัดเตผมใส่เล็กอยู่
ตัวใหญ่ทุกคนใหญ่อยู่ใหญ่อยู่เต็มพิกัดอยู่ ขออนุญาตปลาเก็บกันครับป๊อกนี้หมานได้มาปลาช่อนได้มา3 ตัวละ
ไอ้ถ้ามันทั้งไก่หุ่นบ่ไก่บ้านเฮาคือสิคักเนาะ แถวโค้งแถวหัวโค้งมาหินเนาะ
โอ้แถวนั้นบ่
เออโอ้ยไอ้ที่เตาไทย
ก็ว่าแถวนั้นก็ทั้งบันย่างเขาหาคักคือกัน
แต่ก่อนนั้นมีแต่ที่เตาได้
โอ้เตา
ยังว่าเออเตาเฮาเนี่ย
เตาซุมือเพิ่นอยากงัวควายมันบ่ไปไสนี่รอบใส่ไว้จักจะได้เดือนบ่เห็นเจ้าของมายามจักเทื่อ
จักเทื่อ
เออ
เฮ้เฮ้ก็บ่ได้ลำเลยบ่สนใจ
โทรศัพท์ทางบอกนี่นะ
ฮะ
โทรศัพท์ ทางบอก
พักบอกนี่หรือบอก
บอกนี่ว่า
เรามีเป็ดบ่
เออแต่ว่าปลาโดสิหลายเด้อแถวนั้น
ปลาโดเราไปเสียเบ็ดโยงหน่อยที่ไหน โอ้ใช่ๆเบิ่งกบไงบ่
กบก็ใหญ่เถือบอยู่มันมาจังได๋ว่าติดปลาคอบ ไอ้
โอ้ลุนๆมันก็ยิ่งนะ
นั่นบ่
กบใหม่ได้ว่าแบบใหญ่
ว่าติดอยู่กับปลาคอว่า
โอ้ครับ
ปลาคอตายอัดลาด คืออยู่
ขอท้ายใหญ่ขอท้าย
เนาะพอได้พัด
พอได้ปนพอได้ปน
พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่
ขอท้ายขอท้าย
ได้สามตัวเหลืออีกอันหนึง
ตัวไหนบ่มันดังดินวังคืนทั้งต้นนั้นบ่
แม่นบ่
บ่เฮ้า
เอามาขึ้นก็ลงมาอยู่ติ
ข่อยลงมาขึ้นอยู่ลงมา
โอ้เห็นไอ้น้องเพิ่นเว้าอยู่ดินอยู่ไว้เปื้อ มันคือสิอยู่ว่ามันบ่ค่อยหลุดออกไปปานใดดอก ถ้ามีกบมาติดน้ำมันสิตายทันทีเลย
จบอีกตัวอย่างว่าไป
ผู้ใดล่ะทักมา
อ๋ออ๋อไปแล้วก็มีตัว
นี่มันเขาไปหาห้อง แต่มันเขาไปแล้วล่ะวะ
ขออนุญาตใส่ลอบกันเด้อครับแป๊บนึง
เฮ้ยอันนั้นนกมึงก่อน เปิดเทียงรอมันก่อนหาหมัง หามันเขาให้ ไปซักวันนี้ รัก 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 คือบ่ขามไม่ใช่ไง
ฮะ
คือบ่ขามไม่ใช่ไง
โอ้ ใส่ในนั้นมันบัดเกรงใจผู้เพิ่นเอาผ้าไปกันไว้แล้ว
ก็มันว่ามันบ่มีของไผเลยนะ
มันก็บ่มีแล้วแต่ว่าเพิ่นไอ้พ่อใหญ่
ครับ
ไม่แม่นบ่
ขอเห็นโทรมาครับ
บ่
บ่ช้างบ่
พ่อใหญ่กำพร้าน่ะนะ
นั่นล่ะโทรศัพท์ไปอยู่นั่งจันทร์
ผมไม่ได้รับอยู่ แต่มันบ่ได้รับผมก็รู้เลย
เพิ่นเอาผ้าดางมากันไว้
เจ้าโทรมาหลานเลยโทรกลับ
อู้ในนั้นป้าหลายอีหลีนั่นแหล้ว
บักนี่
เห็นก็ว่า
ผมบ่ได้เฮ็ดจังได๋เอา
เห็นก็ว่าแดดร้อนๆน่ะมันขึ้นมาลอยอยู่นี่
ผู้เอาปืนยิงเอาเนาะ
เรือห้างนั้นห้างคักเรือหุ่นขึ้นไปทั้งสุดๆหุ่นตัวนี้ปลานี่ปลาจังสิ
ปาน
เคยย่างไปหานิ่มอยู่ตัวหนึง
งานงูเหลือม
น่ะหางไอ้นี่ไหมน้ำมันไปสุดหมองดีหมอง ต้นหมากวาตายหรือต้นผักกระโดนตายนะ มันอยู่ในป่าน่ะตูมตามตูมตามสนั่นมันไหวเลย
มองเขากันนั่นบ่
ฮัลโหล
เออ
มองของพ่ออีกทีบ่
โอเคเพิ่นก็บ่ใส่ละ
บ่ใส่แล้วว่าดีว่าโอ้
เออ
มันหกแห้ง
เพิ่น
มันรถพี่มันมาทางมาเปลี่ยนหมดแล้วล่ะบ่
ว่าป่าจังใดจังไปมุดอยู่ในนั้นคักแท้บ่
นี่มาแบบตัวนี้
อันสุดท้ายอันสุดท้ายแล้วฮะนี่ เหลืออันสุดท้ายครับมาลุ้นน้ำกันได้ปลาช่อนไป3ตัวแล้วมันนี้หมานแห้งอยู่ครับปลาช่อน3ตัวแล้วก็กบอีก2ตัว มาลุ้นอันที่5ครับนี่อันที่5ถ้าเบิ่งลุ้นน้ำกันทุกคน ว่าจะหมานบ่ โอ้ ผ่าดีดอยู่ครับ
เออตัวนี้เจ้าว่ามันดังอยู่ที่นี่
โอ้มันโดดดิ
ไม่ไหว
มันโดดดิ
ผู้
โอ้เบิ่งก่อน ผ้าดีดอยู่ทุกคน บ่แม่นสิหมานอีกบ่ เห็นบ่นี่ ผ้าดีดอยู่ ผ้าดีดอยู่ ถ้าเบิ่งยกเบิ่งก่อน ว่าเขาจะหมานบ่ อุ้ย ผมเอากระสอบมาอุดไว้อย่างดีเลยทุกคน โอ้ เห็นตัวปลาแล้วครับ แต่ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก ถ้าเบิ่งก่อน ถ้ายกเบิ่งก่อน อุ้ย โอ้ ใหญ่เติบอยู่ครับ เห็นบ่ อุ้ย อุ้ย เออ เออ เฮือกันนี้ประเทศไทย ขออนุญาตเอาเฮือกันเด้อ โอ้ย ตาย เผื่อว่าได้ที่อย่างเดียวนะ ว้า
โทรมาถาม โทรมาหา โทรหาเนี่ย รับสายเบิ่ง รับสายเบิ่ง โอ้โห คนน้องก็เอารถเข้าไปอยู่
ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวใหญ่อยู่ อันสุดท้ายก็หมานอยู่ครับ อุ้ย เห็นบ่ อุ้ย ใหญ่อยู่ ตัวงามอยู่ อันสุดท้ายก็ถือว่าหมานอยู่ครับทุกคน ขออนุญาตเอาปลาเก็บกันเด้อ สั้นมื้อนี้แค่นี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับผม